ยังไม่จบชาวเน็ตวิจารณ์ชุดตัวแม่ใส่ร่วมงานแต่งหมากคิมมันเกินไปไหม ถึงแม้งานวิวาห์ของหมากปริญและคิมเบอร์รี่นั้นจะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่งานนี้ความดราม่านั้นก็ยังเข้ามาเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดชาวเน็ตนั้นแห่วิจารณ์ชุดซุปตาตัวแม่อย่างเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรหรือเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ โดยชุดนี้แม่เจนนี่นั้นอวดเอวบาง ท่อนบนนั้นแซ่บเซ็กซี่สุดๆเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกระโปรงยาวแต่ก็ผ่าสูงปรี๊ด ต่างได้รับคำชมอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ขนาดดีเจต้นหอมนั้นก็ยังเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่า แต่งไปฆ่าใคร ซึ่งงานนี้ก็มีคอมเมนต์ดราม่าวิจารณ์แรงด้วยว่า สวยนะคะ แต่ทำไมถึงใส่ชุดแบบนี้ไปงานแต่ง ไม่มีใครมองเจ้าสาวเลยค่ะ เหมือนผีเลยค่ะเจนนี่ อยากให้เจนกลับมาสวยแก้มป่องเหมือนเดิม ผอมเกินไปไหม เอาเป็นว่าโฟกัสกันที่ความสวยแล้วกันนะคะ อย่าโฟกัสกันเรื่องดราม่าเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ